อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สว่างขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะยี
สาธุพรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอธิวรังอายาตถาสันติทสตาปราชขะชาติกาเตเสตุธัมมังนุกัมปิมังปัจชัง
คนเรา จะดีก็เพราะการกระทำ คนเราจะชั่วก็เพราะการกระทำเหมือนกัน เพราะสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไม่มีใครมาทำให้เรา สันดานจิตไฟต่ำของเราเองที่ทำให้เราดีและไม่ดีดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะนิมิตตมนัญญาตังยัง มันจานังอิทะ วีวิตังกสิรัญจะ ปริตัญจะ ตัญจะทุกเขนะสังยุตตันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้สั่งสอนไว้ สองพันห้า สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว เพื่อประดับสติปัญญาบารมีฉลองศรัทธาของสาธุชนทั้งหลาย ที่มีใจใฝ่ธรรม นับถือศาสนาพุทธ ทำตามคำสั่งสอนของท่าน และงานศพของนายนิสันสิงหนุ มีท่านเจ้าภาพคือภรรยา ลูกๆต่างๆมาเป็นเจ้าภาพ เนื่องในวันนี้เจ้าภาพและ พร้อมด้วยญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรที่รักและผู้ที่เคารพทั้งหลาย ได้มาพร้อมกันณที่นี้เพื่อบำเพ็ญกองการกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหมดส่งไปให้ดวงวิญญาณใน นิสันสิงหนุซึ่งวายชนดับขันจากโลกนี้ไปไปสู่โลกหน้า ตามกฎธรรมดาของสังขารมีเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรไปในท่ามกลางและก็มีการสลายไปในที่สุด ไม่มีสัตว์และมนุษย์ผู้ใดจะสามารถล่วงพ้น กฎธรรมดานี้ไปได้ จะเป็นไพร่หรือผู้ดี เป็นเศรษฐีหรือขอทาน เป็นคนพาลหรือบัณฑิต เป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ไม่อาจสลัดตนให้พ้น จากกฎอันนี้ไปได้ คือเมื่อมีชีวิตอยู่เกิดขึ้นแล้วในระหว่างที่มีชีวิต ก็ต้องพบกับการแปรปรวนต่างๆแล้วก็แตกสลายไปในที่สุดที่พระพุทธเจ้าบอกว่า อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับเป็นธรรมดาดังนี้ สังขารของพวกเราคือ สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมามีสอง อย่างคือสังขารที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง สังขารที่มีวิญญาณครองเกิดก็ได้แก่คนสัตว์เป็นต้นสังขารไม่มีวิญญาณครองเช่นภูเขารถเรือนเป็นต้นต้นไม้ สังขารทั้งสองอย่างนี้ก็หนีไปไม่พ้นเหมือนกัน ถ้ามีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรไปในท่ามกลางแล้วรอวันสลายไปในที่สุด ก็อย่างเหมือนในนิสันสิงหนุก็เหมือนกัน มีการเกิดขึ้นแล้วก็แปรไป แล้วก็สลายไป ตามกฎของธรรมชาติที่ในนิสันสิงหนุ สร้างเหตุไว้หกสิบห้าปี ถึงเวลาหกสิบห้าปีก็จากโลกใบนี้ไปตามที่เหตุที่สร้างไว้ เป็นลักษณะของการให้ชี้ชัดว่าเรานั้นทุกคน เกิดมาแล้วรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายไม่รู้จะวันไหน เดือนไหนปีไหนไม่มีใครรู้ เราก่อนที่จะตายเราจะทำอะไรให้มันดีๆขึ้นไหมล่ะ สิ่งดีๆที่เราทำคือหนึ่งไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อน สองจะพูดอะไรสักคำหนึ่งก็เหมือนกันจะไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อน คิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็มันนั้นจะคิดให้คนอื่นเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนมันคิดได้ แต่ กายกับ วาจาจะไม่เชื่อมันพูดอย่างนั้น เพราะพูดไปแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตัวเองเดือดร้อนภายหลังนั่นคือความชั่ว สิ่งที่เป็น จิตไฟต่ำในสันดานเรา เราต้องใช้สติปัญญาควบคุมอารมณ์ของจิตไฟต่ำเหล่านั้น ด้วยการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อน นั่นแหละถึงได้สมว่าเป็นเกิดมาเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ รู้จักระงับความรู้สึกตัวเองให้ชัดเจน เพราะแต่ละคนมีสันดานไม่เหมือนกันนั่นเอง นายนิสันสิงหนุอยู่มา หกสิบห้าปี เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ แต่งงานกับภรรยามีลูกด้วยกัน ทำไมถึงมาเป็นสามีภรรยากันล่ะ ก็การสร้างเหตุด้วยกันไง สร้างเหตุกันในไว้ในอดีตและปัจจุบันก็ต้องมาเป็น เป็นแล้วก็ตามอารมณ์จิตไฟต่ำบ้าง อนุเคราะห์สงเคราะห์กันบ้างทดสอบอารมณ์กันบ้างเรื่องปกติ สร้างเหตุอย่างไรต้องได้รับผลอย่างนั้น ที่จริงเราต้องดู คุมสันดานจิตตัวเองให้ได้ จะทำอะไรไปแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง แต่ด้วยการที่เราไม่เคยฝึกมันก็เป็นไปตามเหตุที่เราสร้างไว้ในอดีตด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นอะไรก็อยู่กันได้มาจนเนี่ย อนุเคราะห์สงเคราะห์ก็ช่วยเหลือเจือจานกันบ้างทดสอบอารมณ์กันบ้างเรื่องปกติถึงถึงเวลาที่ แยกจากกัน เมื่อถึงเวลาแยกจากกันภรรยาและลูกทั้งหลาย ก็เอาพ่อมาไว้วัด เมื่อวัดความรู้ว่าทุกคน ที่เกิดมานับถือศาสนาพุทธควรทำอย่างไร เมื่อผู้มีอุปการะการะคุณให้เลือดให้เนื้อให้จิต ให้ชีวิตให้วิญญาณเรามาละจากโลกนี้ไป ภรรยาและลูกของนายนิสันทินุก็มีความรู้ทางพุทธศาสนา ก็เอามาวัด เอามาวัดเสร็จก็วันแรกก็เอา รดน้ำศพเพื่อ ขออโหสิกรรมที่ล่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ขออโหสิกรรมเสร็จเป็นกรรมที่เกิดในชาตินี้ ให้มันหมดในชาตินี้ไม่ต้องเป็นปัญพยาบาทฆาตพยเวรไปในภายภาคหน้า นี่แหละนี่ไงศาสนาพุทธก็ไม่ให้การพยาบาท นะกรรมที่เกิดในชาตินี้ให้หมดในชาตินี้ แล้วก็ซื้อบ้านใหม่มาให้ แต่งด้วยดอกไม้สวยสดงดงาม เพื่อให้ประจักษ์แก่สายตาญาติทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลายที่มาในงาน ได้รู้ว่าคนที่อยู่ในบ้านใหม่แต่งด้วยดอกไม้สดสวยสดงดงามนี่คือ ผู้เป็นพ่อพระของเรา เป็นสามีผู้ประเสริฐของภรรยาเป็นพ่อพระที่ดีของลูกๆทำสิ่งดีๆไว้ให้ลูกๆหลานๆดู ไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายเพราะทำสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วพอลูกหลานเราเห็นสิ่งเหล่านี้ มีคนนินทาก็จะลูกหลานจะไม่สบายใจ นิสันสิงหนุเลยไม่ทำสิ่งชั่วเหล่านั้น โดยคนมีสัมมาสามัญสำนึกผู้ใฝ่ดี ไม่ใฝ่ชั่ว ไม่อยากให้ลูกเมีย ถูกคนนินทาว่าร้ายว่ามีสามีที่ ไม่สมประกอบทางจิตนี่ไง ถ้าทำแต่สิ่งดีๆให้ไว้ลูกดู ให้คนหลังได้ดูว่าต้องทำอย่างนี้นะ สิ่งดีๆมันจะเกิดแก่ตระกูลของเรานี่เสร็จแล้วก็ หลังจากนี้โลกนี้ไปก็นี่ไงคนก็มากันเยอะแยะ มาในงานนี้เสร็จแล้วก็มีการ สวดพระอภิธรรม นะแต่วันนี้มีการเทศก่อน เทศให้รู้ว่าเออในวันพรุ่งนี้จะชาปนกิจศพแล้วนะสี่โมง เมื่อมาสวดก็ไม่ได้สวดให้นิสันสิงหนุฟังนะ สวดให้โยมที่คนที่มาได้ได้ฟัง ฟังทำไมล่ะฟังได้รู้ว่าไง สิ่งเหล่านี้มันเป็นสัจธรรมความจริง นะ กุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุข มีกามาวจรกุศลเป็นต้นเนี่ย เขาสวดให้นิสันฟังนิสัน เดินเชิญคนนู้นนั่งเชิญคนนี้นั่งไม่ก็รู้อยู่แล้ว แต่ให้เรารู้ว่ามางานนี้ กุศลาเป็นกุศล อ่า กามา วจรนั้นเป็นลักษณะของ มันเป็นอะไรล่ะมันเป็นสวรรค์ไง หนึ่งชั้นในหกชั้นนั้น แล้วเอ้าโยมบางคนก็สงสัยเนาะ มางานศพคนนิสันสิงหนุเอ้าขึ้นสวรรค์ใช่เหรอ โยมต้องถามสันดานจิตโยมว่ามาด้วยใจเป็นอย่างไร มาด้วยความเห็นใจภรรยาลูกๆทั้งหลาย ด้วยความเต็มใจจริงไหม ถ้ามาด้วยความเต็มใจที่มาเห็นอกเห็นใจภรรยาและลูกได้ เสีย เสาหลักไป ร่วมทำบุญไปสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ที่เราทำแล้วไม่ทุกข์ แล้วบันทึกไว้ในสันดานจิต ว่าเรามางานในนิสันสิงหนุและร่วมทำบุญไป ตอนเวลาโยมจะตายอย่างนี้เฮือกหายใจสุดท้าย โยมนึกถึงบุญนนนี้ที่เราทำไปสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ย ให้ได้บันทึกไว้แล้วต้องจำให้ได้แล้วก็นึกถึงก่อนดับจิตไป ทุกคนที่ทำได้เกิดในสวรรค์ชั้นกามาวจรสวรรค์ทันที ถ้าใครทำได้ นี่แหละ ถ้าใครไม่รู้ไปศึกษาดูในพระไตรปิฎกฉบับพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ ท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เป็นหลักฐานพยานว่านี่คือ คำตรัสสอนของท่านไม่ใช่ตอแหลก็เป็นวันวันหนึ่ง นี่ให้เรารู้จักเห็นไหมล่ะ ก็สวดให้เราฟังว่ากุศลมันเป็นอย่างนี้ บทบทที่สองเหมือนกัน อกุศลธรรมาธรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์มี โลภะมูลจิตแปดเป็นต้น โลภะคือความโลภความชั่วอย่างหนึ่งความโลภความโกรธความหลง มันเป็นความชั่วทั้งสาม ที่ทำทำให้เราตกนรก นี่ไง ถ้าเขาสวดในนิสันฟังนิสันโลภไหมไม่โลภแล้ว ตายไปวันแรกหมดลมหายใจก็ไม่โลภแล้ว อ่าไม่โลภไม่รู้จะโลภไปทำไม โลภมาตลอดชีวิตแล้วเพื่อให้ลูกให้ภรรยามีความสุข เสร็จแล้ว ก็ ให้เราพอใจในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่ดีไหม จะมีความสุขกว่าไหม ถ้ายัง ทำใจไม่ได้ลองรีเทิร์นกลับไปดูสิ ปู่ย่าตายายเราก็มีความโลภเหมือนกัน แต่เวลาตายไปแล้วได้อะไรไปมั่งล่ะ เกิดจากน้ำหยดเดียวของพ่อแม่ ตายแล้วก็เหลือกระดูกกองเดียวในวันพรุ่งนี้ นี่แหละเราเข้าใจเราได้รู้จักว่าเออ ของที่ทำสร้างไว้ในโลกนี้นั้น ตอนเรามีลมหายใจก็เป็นของเรา ถ้าหมดลมหายใจก็เป็นของคนอื่นของลูกของหลานไป ของภรรยาไปเบื่อก็ขายทิ้งไป สมบัติผัดกันชมไม่เกินสามชั่วคนก็หมดแล้ว เปลี่ยนกันชมไปเรื่อยๆสมบัติผัดกันชมแค่ลมหายใจ ถ้าใครยึดติดมาเป็นของเราพอตายแล้วเราไปเปรตเฝ้าสมบัติเหล่านั้น นี่ก็มีในพระไตรปิฎกเหมือนกันชอบเปรต นี่เราเข้าใจว่าเออเกิดมาทดสอบว่าเราจะเกิดเป็นอะไร จะได้เกิดเป็นคนอีกหรือเปล่า ถ้าจิตที่ห่วงหรือหวงนี่ก็เป็นเปรตแน่นอน อ่าขี้โกรธขี้โมโหก็มียักษ์เป็นมาร อ่าตอนนี้ยักษ์มารมันเยอะไงพูดนิดพูดหน่อยก็นั่งเอกเหมือนมังเอก เป็นลักษณะอย่างนั้นให้เราเข้าใจ แล้วค่อยๆทำไปฝึกจิตของเราดูจิตไฟต่ำด้วย เราจะได้มีความสุข อ่าไม่ใช่สอนแต่โยมทำอาตมาก็เหมือนกัน โดนทดสอบอารมณ์เยอะแหม อวดรวยแจกซะเยอะแยะเชียวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ขอบใจนะที่ใช้บริการ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วกูก็นินทาเขาไปเยอะเหมือนกันว่าเขาไปแยะเหมือนกัน ไม่ใช่ดีมันต้องกูต้องฝ่าจะอบรมและ ข่มความรู้สึกบังคับของอาการของจิตไปต่ำได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ถึงมันปลายคงคิดอีกไม่กี่เท่าไหร่ก็คงจะไปเหมือนกันแหละ เพราะมันจะเข้าเลขเจ็ดแล้วเห็นไหมล่ะ ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไปในที่ ที่เราทำนั่นเอง แล้วก็ บทสุดท้าย เหตุปัจจโย โยมไปงานไหนก็เจอนะเหตุปัจจโย แปลว่าความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นต้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในที่สุข จริงหรือเปล่า ถ้าเราเคยทำเราก็รู้นะเพราะศาสนาพุทธเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนคนที่ทำก็รู้คนที่ไม่ทำก็เซ่อเหมือนเดิม แต่ศาสนาพุทธก็ไม่บังคับให้ใครนะ ถ้าเราอยากรู้ว่าศาสนาพุทธสร้างจริงไม่จริงก็ลองดู มางานศพในนิสันสิงหนุลองดูกลับไปเชียร์งานสักสามวัน ทำอย่างละหนึ่งวันพอ ทำหลายวันเนี่ยมันเลอะเบื่อเต๋อแล้วมันงงไปหมด มันไม่มีปัญญา วันแรกไม่โลภอยากได้ของใครใครจะรวยเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เราพอใจในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่ ครบ ตกเย็นก็มาพิจารณาว่าเออ เราโลภบ้างไม่โลภบ้างแต่วันนี้เราไม่โลภเลยเรามีความสุขเรามีความทุกข์ เรามีความสุขในความเป็นคนไม่โลภมากรักษาความเป็นคนไม่โลภมากไว้นานๆเราได้รู้จักว่าโอ้นี่เป็นเรื่องจริงเนาะ ไม่เสียชาติเกิดที่เกิดมาในประเทศที่นับถือพุทธศาสนา วันที่สองไม่โกรธใครหนึ่งวัน ไม่โกรธสามีไม่โกรธภรรยาไม่โกรธบุตรไม่โกรธธิดาไม่โกรธหลาน ไม่โกรธคนบ้านใกล้เรือนเคียงและไม่โกรธ คู่อริวันนี้ใครมาว่าอะไรขอบใจที่ใช้บริการตอนก่อนฉันก็ว่าเขาเยอะเหมือนกัน ขอบใจที่ให้เราใช้หนี้ ใครนินทาว่าร้ายขอบใจที่ใช้บริการ เราก็เคยใส่ร้ายป้ายสีเขาเยอะเหมือนกัน อ่า ผู้อริมานินทาว่าร้ายต่างๆขอบใจที่ใช้บริการแต่ก่อนฉันก็ใส่ว่าร้ายใส่เธอเหมือนกันเยอะเหมือนกันแหละไม่เป็นไร วันนี้เราจะไม่โกรธใครทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ศาสนาที่นับถือมาตั้งอยู่ในท้องแม่ ลูกหลานกลับมาจากเที่ยวหรือกลับมาจากโรงเรียน หนูเอ้ยหนูเอ้ยไปหยิบไอ้นู่นให้พ่อให้แม่หน่อยสิเดี๋ยวจะเล่นโทรศัพท์ไม่โกรธไม่โกรธเพราะเราโง่ซื้อให้มันเองมันก็ต้องเล่นน่ะเนาะ เออมึงโง่เองอย่าไปโทษอย่าไปโกรธลูกโกรธหลานนะ ถ้าเราไม่ซื้อให้มันมันก็ไม่มีเล่นเหมือนกัน อ่า ลูกหลานกลับมาจากโรงเรียนแล้วไปเที่ยวหยิบสตังค์ไปโดยไม่ ไปใช้โดยไม่ได้บอกขออนุญาตไม่โกรธไม่โกรธเรา return กลับไปว่า มึงเคยทำชั่วอย่างนี้ก็ปู่ย่าตายายไว้หรือเปล่า ถ้ามึงเคยทำนี้ขอบใจลูกเอ้ยหลานเอ้ยที่ให้พ่อแม่ใช้หนี้ปู่ย่าตายายตั้งก่อนของพ่อแม่ก็ชั่วอย่างหนูมันก็แหละ อ่าเห็นไหมล่ะเราทำสิ่งอะไรไม่ได้ดีปัจจุบันก็ต้องใช่ เราจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่หรอกแหมดูบางคนโอ้ยลูกไม่เชื่อฟังอย่างนั้นอย่างนี้เอาหยิบตังค์ไม่ไปใช้ไม่บอกโอ้ยปีนี้ดวงไม่ดีปีชงไม่ใช่สันดานเราไม่ดีเอง ทำชั่วไว้ในอดีตปัจจุบันก็ได้รับไง เราเถียงพ่อแม่ไว้มีลูกเป็นไงลูกก็เถียงมันก็แหละ น่ารักจะตายไปขอบใจที่ใช้บริการลูก อ่าพ่อแม่ได้ใช้หนี้ปู่ย่าตายายไม่โกรธนะทำไงก็ไม่โกรธ เราได้รู้ว่าความไม่โกรธเป็นอย่างไร ครบตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่โกรธใครเลยแล้วก็ก่อนนอนมาเปรียบเทียบว่าเออ เออตอนก่อน ตั้งแต่จำความได้วันไหนก็ไม่หงุดหงิดใครไม่ใช่กูที่นะ แต่วันนี้ไม่โกรธใครเลยมีความรู้สึกยังไง <coughs> นะมีความรู้สึกว่ามีความสุขในการเป็นไม่โกรธใครรักษาความเป็นคนไม่โกรธง่ายไว้นานๆความสุขที่เกิดกับจริงๆที อืม วันที่สามไม่หลง แล้วไม่หลงยังไง ถ้าเกิดมาจนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าความไม่หลงพระพุทธศาสนาเขาว่าไง ท่านบอกให้ลองภาวนาวันนี้ ถ้าเราคิดดีเราก็ได้ดีเราคิดชั่วเราก็ได้ชั่วเราพูดดีเราก็ได้ดีเราพูดชั่วเราก็ได้ชั่วเราทำดีเราก็ได้ดี เราทำชั่วเราก็ได้ชั่วเพราะดีชั่วที่ตัวเราทำสูงต่ำในการทำตัวเรา ไม่เคยมีทำให้ใครใครมาทำให้เราดีเราชั่วได้เราทำเองทั้งหมดเนี่ย อ่านี่ไงเราเข้าใจ อ่าเป็นลักษณะของว่ากิเลสมันพาไป เราได้ทำมีดีมีไม่ดี ถ้าเราไม่มีดีมีชั่วแล้วเราจะรู้ยังไงว่าอย่างไหนดีอย่างไหนชั่ว มันต้องมีทั้งสองอย่างมาเปรียบเทียบกันถึงจะรู้ เพราะแต่ละคนกิเลสแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเอง ครบสามวันเราก็มาพิจารณาดูว่าเออ มันเราทำตามคำสั่งสอนของท่านโดยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วมีความรู้สึกอย่างไร มีความรู้สึกว่ามีความสุขรักษาความเป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมานานๆความสุขมันจะเกิดกับเรา อ่าเราได้รู้ว่าเออพระเจ้าตรัสจริงนะ ที่เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ทำ เรานับถือศาสนาพุทธแต่ในทะเบียนบ้าน ไม่เคยปฏิบัติอย่างนี้ แต่ท่านก็เลยวงเล็บว่าพวกเธอทั้งหลาย เมื่อเธอมาทำความไม่โลภไม่โกรธในไม่หลงในสันดานเธอแล้ว เธอเกิดมีการอึดอัดขัดเคืองวันไหนไม่โลภก็อัดขัดเคือง วันไหนไม่โกรธใครก็อัดขัดเคืองวันไหนไม่หลงก็อัดขัดเคืองเหมือนกันไม่เป็นไรสมองเธอยังหนาอยู่ปัญญาเธอยังชุบอยู่ความสามารถเธอยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรหันไปเป็นขี้คนขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเหมือนเดิม เมื่อเธอมีสมองบางกว่านี้มีความสามารถมากกว่านี้ มีปัญญามากกว่านี้หันมาทำได้ไม่เป็นไร ธรรมะของเราใหม่สดเสมอไม่รู้ว่าจะผ่านไปกี่พันปี ก็ใหม่สดเสมอแต่ความสามารถของเธอหรอกยังน้อยอยู่ เธอมีความสามารถมาเล่นมาทำ ไม่มีไม่ต้องทำทำแล้วทุกข์ไม่ต้องทำนี่ไง นี่คือคำสั่งสอนของท่านมา สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว พอเนาะสิ่งนั้นพละน้อยเราคุยกันมาก็พอสมควรเรื่องสังขารการเปลี่ยนแปลงและในความที่เรามี การอยู่ด้วยกันมีการทดสอบอารมณ์กันมีการได้รู้จักว่าสิ่งที่เราทำในอดีตนะครับผลในปัจจุบันทั้งหมดทุกวันที่สิ่งต่างๆมากระทบเราด้วยกายวาจาใจ ด้วยหูจมูกลิ้นกายใจ เราทำไว้ในอดีตทั้งนั้นหนีอะไรหนีได้แต่หนีกรรมที่เราทำด้วยกายวาจาใจหนีไม่พ้นไม่ว่าตอนไหนชาติไหนทั้งหมด ในสุดท้ายแห่งพระธรรมเทศนานี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและเจตนาอันเป็นกุศลของท่านทั้งหลาย มีท่านเจ้าภาพเป็นประธานและลูกๆทั้งหลาย ขอส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำตั้งต้นจนบัดนี้ จงบำเพ็ญไปแล้วในวันนี้ จนถึงวันนี้จงติดตามไปถึงดวงวิญญาณของนายนิสันสิงหนุผู้ล่วงลับไปแล้วให้รับทราบและอนุโมทนาเอาให้สำเร็จเป็นปัตตานุโมทนามัย ใน จะรับผลสุขเกษมสารนั้นยิ่งไป ในสามปริยภพโน้นเดินอาตมาภาพก็แสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมควรแก่เวลาจึงขอยุติ ลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้